สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสวนหลวงร9นะฮะ ตรงนี้ก็คือห้างพาราไดพาร์คนะฮะ และนี่ก็คือถนนศรีนครินทร์นะฮะ ถัดไปอีกนิดก็เป็นซีคอนสแควร์นะฮะ เข้าไปอีกนิดหน่อยก็เป็นสวนหลวงร9นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากสวนหลวงร9ไปจนถึงสถานีลาดพร้าว 83 นะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ตรงนี้ก็มีตลาดเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็มีตลาดเยอะนะฮะ นั่นก็คือตลาดเสรีมาร์เก็ตนะฮะ ผมก็เพิ่งไปกินซุกี้ตีน้อยแถวนั้นมานะครับ ที่ตลาดเสรีมาร์เก็ตนี่ก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ถนนศรีนครินทร์นี่ โชว์รูมรถมือสองเยอะนะครับ ฉะนั้นนี่ถ้าใครจะเอารถมือสองมาฝากขายหรือว่าต้องการที่จะมาซื้อรถมือสองนะครับ ก็สามารถมาที่ถนนศรีนครินทร์ได้นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีปั๊มน้ำมันปตท มีเซเว่น คาเฟ่อเมซอนนะฮะ ดังกินโดนัทก็มีนะครับ
เหรอ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าใส่เจ็ดประตูก็ขับไปแบบทีเหมือนกันนะ เย็น
พอเราขึ้นมาที่ชั้นชานชาลานะครับเราก็จะเห็นซีคอนสแควร์อย่างชัดเจนนะฮะภายในซีคอนสแควร์ก็มีโลตัสด้วยนะฮะก็เป็นโลตัสสาขาแรกของไทยเลยนะฮะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2537 นะฮะแต่เดิมเรียกว่าเทสโก้นะฮะหลายๆคนก็จะคุ้นเคยกับชื่อนี้ดีนะฮะเทสโก้โลตัสนะฮะ นู่นนะครับสวนหลวงร.9นะฮะ ก็ต้องเข้าไปอีกพอสมควรนะครับ ถนนศรีนครินทร์ก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับที่ในวันธรรมดาหรือว่าวันทำงานนะฮะรถก็จะติดหนักสุดๆนะฮะตอนเช้าก็จะติดฝั่งนี้นะฮะตอนเย็นก็จะติดฝั่งนู้นนะฮะเพราะว่าฝั่งนี้เข้าเมืองอีกฝั่งหนึ่งก็ออกเมืองนะฮะ แต่พอมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้ามาก็ช่วยบรรเทาแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาการเดินทางได้เยอะเลยนะครับ เส้นศรีนครินทร์ก็ดีหรือว่าเส้นลาดพร้าวก็ดีนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีก เรื่องหนึ่งนะฮะก็คือสายสีชมพูนะฮะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเปิดแล้วนะฮะรู้สึกว่าน่าจะเปิดประมาณช่วงเดือนธันวานะครับ ผมก็น่าจะได้ไปรีวิวรอบสื่อช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับ ก็จะวิ่งเส้นรามอินทรานะครับแจ้งวัฒนะนะฮะ ไปสู่ราชการนะครับ เพราะว่าเส้นรามอินทราเองรถก็ติดหนักหนาสาหัสเช่นกันนะฮะสำหรับเส้นรามอินทรานะฮะ ขบวนนี้ไปสำโรงนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ
ขบวนผมมาแล้วนะครับ
กรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนขอบคุณค่ะ Attention! When you hear the door closing sound, please stand back and wait for the next train. Do not run or play with the
ไปมา ต้องไปเล่น
เออก้าวมาจากไหนอ่ะ
สถานีต่อไปศรีนครินทร์ 38
นู่นนะครับเราเห็นสวนหลวงร.9ด้วยนะฮะ
Next station ศรีนครินทร์ 38
และนี่นะครับก็คือซีคอนสแควร์นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
มีโลตัสด้วยนะฮะ
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ภายในซีคอนสแควร์ก็มีสวนสนุกในร่มนะฮะก็คือสวนสนุกโยโย่แลนด์นะฮะซึ่งมีเครื่องเล่นครบเครื่องเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted
บ้านไหนที่มีเด็กเล็กก็พามาได้นะฮะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาได้ส
in the MRT Yellow Line Thank you.
บายๆนะฮะสำหรับสวนสนุกโยโย่แลนด์นะฮะ ใหญ่มากนะฮะเดินวันเดียวก็ไม่น่าจะหมดนะครับ ข้างในก็มีสนามกอล์ฟด้วยนะครับและนี่ก็คือโรงแรมดุสิตปรินเซสนะฮะหรือว่าวิทยาลัยดุสิตธานีนะฮะก็เป็นศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้านการโรงแรมนะฮะแล้วก็ด้านอาหารด้วยนะครับใครที่อยากจะเรียนด้านการโรงแรมหรือว่าด้านการทำอาหารก็มาเรียนที่นี่ได้นะฮะ
ศรีนครินทร์ 38 ศรีนครินทร์ 38
ดุสิตธานีนะฮะก็มีรุ่นน้องผมหลายคนแล้วก็เพื่อนผมหลายคนเรียนที่นี่นะฮะ ตรงนี้ก็มีโชว์รูมรถมือสองเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะแต่ว่ารถบนถนนศรีนครินทร์ก็เยอะพอสมควรนะครับ คนในกรุงเทพก็ ยังเยอะอยู่นะครับแม้ว่าบางคนอาจจะออกไปต่างจังหวัดบ้างนะครับเพราะว่า หยุดยาวนะฮะปิยมหาราชนะครับ บางคนก็ถือโอกาสลาเลยอาทิตย์หนึ่งนะฮะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็มีวันหยุดนะฮะ3 วันนะครับเป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่9นะฮะ หรือว่าชื่อใหม่ก็คือวันนวมินทราธิราชนะครับ บางคนก็ถือโอกาสลาหยุดเป็นอาทิตย์เลยนะฮะเพื่อเดินทางท่องเที่ยวให้สะใจนะฮะ
สถานีต่อไป ศรีนุช Next station
และเดี๋ยวเดือนธันวาก็มีวันหยุดอีกนะฮะไหนจะวันพ่อวันรัฐธรรมนูญวันคริสต์มาสอีฟคริสต์มาสปีใหม่นะฮะได้เที่ยวกันอย่าง
ศรีนุช
จุใจแน่นอนนะครับช่วงเดือนธันวานะฮะเพราะว่าฤดูท่องเที่ยวก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนเย็นๆแบบนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดเร็วแล้วนะฮะ6 โมงก็เริ่มมืดแล้วนะครับเพราะว่า เราเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะฮะแม้ว่าจะมีฝนตกอยู่นะครับ ข้างล่างก็มีศูนย์รถมิซูบิชิแล้วก็ศูนย์รถเบนซ์นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่าง สถานีต่อไปกลันตัน Next station กลันตัน ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
ตรงนี้มีร้านข้าวแกง10 บาทด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
มาทานได้นะครับ
Attention! Please offer your seat to children,
ก็สถานีต่อไปก็เป็นสถานีกลันตัน
pregnant women,
นะฮะเหตุผลที่
or women wearing pregnancy hat,
ใช้ชื่อนี้นะครับเนื่องจาก
monks, the elderly,
แถวๆนี้เองบริเวณถนน
the disabled, or other passengers in more need.
ศรีนครินทร์นี่แหละฮะก็มีชุมชน ชาวมาเลเซียนะฮะ
Thank you.
กลันตันนี่เป็นชื่อรัฐหนึ่งในประเทศมาเลเซียนะครับ ฉะนั้นที่ใช้ชื่อกลันตันเพราะว่าแถวๆนี้เคยมีชุมชนชาวมาเลเซียอยู่นะฮะ แถวนี้ชุมชนพวกมุสลิมเยอะนะฮะ มาเลเซียส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลามหรือว่ามุสลิมนั่นเองนะฮะ มาเลเซีย อินโดนีเซียนี่ คนนับถือศาสนาอิสลามเยอะนะฮะ แถวนี้ก็จะมีมัสยิดเก่าๆมากมายนะฮะ อยู่ริมคลองประเวศบุรีรมย์ก็ดี หรือว่าคลองพระโขนงก็ดีนะครับ
กลันตัน
กลันตันแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีศูนย์การค้าธัญญาพาร์คนะครับ เป็น community mall นะฮะ ก็มีทั้งห้าง มีทั้งตลาดเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ถัดไปอีกก็เป็นซีคอนสแควร์ เป็นพาราไดซ์พาร์คนะฮะ หรือว่าเสรีเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายรอบสื่อนะครับ ผมก็มาขึ้นที่สถานีนี้นะครับ ตอนนั้นก็มากับพี่เจมส์ช่องท่องเที่ยวและรถไฟ รถไฟกับนายเบิร์ด แล้วก็อาจารย์มีนาจากช่องเทคโฟโต้ถ่ายไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวช่วงประมาณสิ้นปีนะฮะ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานี้ เดี๋ยวก็จะมีไปรีวิวสายสีชมพูรอบสื่ออีกนะฮะ
สถานีต่อไป หัวหมาก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรล
แต่ว่าก็ต้องรอทาง BTS ประกาศก่อนนะครับว่าวันไหนอะไรยังไงนะฮะ
และรถไฟสายตะวันออกได้ที่ Next station หัวหมาก Interchange with Airport Rail Link and Eastern Line Railway.
ข้างหน้าก็มีโรงพยาบาลวิภารามนะครับ
หัวหมาก
ตอนนี้กำลังเข้าสถานีหัวหมากนะฮะก็เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link นะฮะใครที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมินะฮะก็ ลงที่สถานีนี้ได้นะฮะหรือว่าใครที่จะนั่งรถไฟไปตะวันออกนะฮะไปฉะเชิงเทราชลบุรี ไป อรัญญประเทศนะครับ
Attention!
บ้านภูตา หลวงก็ลง
Please move inside the train away from door area.
ที่สถานีนี้นะ ครับ
Do not lean against
นี่นะครับถนนพัฒนาการนะฮะ
handrails.
ถนน พัฒนาการนี้ก็ไปเชื่อมกับถนนอโศกเพชรบุรีเข้าเมืองได้นะครับ
Thank you สถานีต่อไป ศรีกรีฑา Next station ศรีกรีฑา
ต่อไปก็เป็นสถานีศรีกรีฑานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้าตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ
ข้างหน้าก็เป็นถนนพระรามเก้าที่เชื่อมต่อกับ ถนนกรุงเทพ ชลบุรีนะฮะมอเตอร์เวย์หมายเลข 7นะครับ
Attention please.
ถ้าจะไป
Passengers are reminded that
ชลบุรีพัทยาระยอง
although the wearing of masks
ก็ใช้เส้นนี้ได้นะ ครับ
has been relaxed for outdoor public areas,
ข้างหน้า นู้นเราก็เห็นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะฮะ
MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
นี่นะครับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะฮะ แล้วเราก็เห็นนู่นนะครับ โดมของราชมังคลากีฬาสถานหรือว่าสนามกีฬาหัวหมากนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็มีโรงเรียนอนุบาลชุติมาด้วยนะฮะ ข้างล่างมีปั๊มบางจากมีมินิบิ๊กซีด้วยนะครับ
ศรีปรีชา
แถวนี้ก็มีคอนโดใหม่เกิดขึ้นมากมายนะครับมีทั้งคอนโดใหม่คอนโดเก่าเยอะแยะเลยนะฮะ ถ้าใครต้องการที่จะเช่าห้องพักราคาถูกๆนะฮะห้องพักเล็กๆนะครับก็สามารถมาแถวนี้ได้นะฮะแถวนี้ก็มีห้องพักราคาถูกๆเยอะแยะเลยนะทุกคน ถนนเส้นนี้ก็เชื่อมไปที่มหาวิทยาลัย
สถานีต่อไป แยกลำ
ABAC นะฮะไปออกซอยรามคำแหง 24 ได้นะครับ
Next station แยกลำ
ไปหมู่บ้านศิครินทร์ได้นะฮะเส้นนี้นะครับ นู่นนะครับเราก็เห็นมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ABAC นะฮะหมู่บ้านศิครินทร์ก็อยู่แถวๆนั่นแหละฮะมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ABAC นะครับ นี่นะครับคอนโดห้องเช่าราคาถูกๆทั้งนั้นเลยนะฮะตรงนี้นะครับเยอะแยะเลยนะฮะ ถ้าต้องการเช่าห้องพักคอนโดราคาถูกๆก็มาแถวนี้ได้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ
แยก
ราคามีระดับขึ้นมาหน่อยก็มีนะครับพวกตึกสูงๆนั่นแหละฮะมีระดับขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับ
ตรงนี้ก็มีอพาร์ตเมนต์มีหอพักเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ราว ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area.
กี่โมงแต่บ่ายๆได้นะแต่ว่าตอนเช้าๆ
สถานีต่อไป บางกะปิ Next station บางกะปิ
ต่อไปก็เป็นสถานีบางกะปินะฮะ รถก็จะโค้งเข้าสู่ถนนลาดพร้าวแล้วนะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนรามคำแหงนะฮะแยกลำสาลีนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังข้ามคลองแสนแสบอยู่นะทุกคน เราเห็นท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรถเข้าสู่ถนนลาดพร้าวแล้วนะฮะกำลัง โค้งเข้าสู่ถนนลาดพร้าวนะครับ
ยังไม่กาแฟหรอก
โอ้โหถนนลาดพร้าวข้างล่างรถติดมากเลยครับทุกคน เพราะว่าพวกรถแท็กซี่รถประจำทางก็รับส่งผู้โดยสารที่เดอะมอลล์บางกะปิกันนะฮะ
จบ แทนโลก แต่นี้เราไว้ตอนเช้า
นี่นะครับเดอะมอลล์บางกะปินะฮะเร็วๆนี้ก็มีการปรับปรุงใหม่นะฮะ ต้อนรับกับการมาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ขวามือก็เป็นตลาดแฮปปี้แลนด์นะฮะ
บางกะปิ
แถวแถวแฮปปี้แลนด์นี่เอาจริงๆสมัยยุค 90 นี่เจริญมากเลยนะฮะทุกคน แล้วก็เคยมีสวนสนุกในร่มด้วยนะฮะสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่พิงสิ่งขวางบริเวณประตู
แล้วในเร็ววันนี้นะครับก็ จะกลับมาเจริญอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ไม่พิงศีรษะ และโปรดจับห่วงราวเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
เมื่อมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้ามาต่อไปเดอะมอลล์บางกะปินี่ก็จะมีสำนักงานมีออฟฟิศ
Attention!
มีโรงแรมด้วยนะครับ
Please move inside the train away from door area.
ข้างๆเดอะมอลล์ก็มีแมคโครนะฮะ แล้วก็มีตะวันนาด้วยนะครับ ก็แมคโครนะครับบ้านไหนที่ทำธุรกิจพวกมินิมาร์ทอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวก็มาซื้อได้นะฮะเพราะว่าที่นี่เขาขายของค้าปลีกนะฮะ ป้ายหน้าก็เป็นลาดพร้าว101แล้วนะครับ ถัดไปอีกก็มหาดไทยนะฮะ แล้วก็ลาดพร้าว83นะฮะอีกไม่กี่ป้ายนะครับก็ถือว่ารวดเร็วดีนะฮะ สมัยที่ยังไม่มีรถไฟฟ้านี่เอาจริงๆถ้าเรานั่งรถเมล์จากซีคอนมาก็ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงนะครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 101 Next station ลาดพร้าว 101
ตรงนี้มีคอนโดมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ มีคนกำลังเล่นน้ำอยู่นะฮะว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลเวชธานีนะฮะ สถานีลาดพร้าว101นะครับถ้าเราลงไปข้างล่างนะครับก็จะเจอกับของกินเยอะแยะมากมายนะครับเจอกับตลาดนะฮะ ลาดพร้าว101ทั้งเส้นนะของกินเยอะแยะเลยนะครับมีตั้งแต่อาหารตามสั่งเจ้าอร่อยก๋วยเตี๋ยวส้มตำเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็สามารถไปทะลุถนนนวมินทร์ได้ที่ซอยโพแก้วนะฮะ
ลาดพร้าว 101 ลาดพร้าว 101 ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
ข้างหน้าก็เป็นสถานี
Attention!
มหาไทยแล้วนะครับ
Please move inside the train, away from door area.
สถานีมหาไทยนี่ก็ สามารถเชื่อมไป
Do not lean against fences
ที่โรงพยาบาลลาดพร้าวได้นะฮะ
and hold straps, handrails, or fences firmly while standing.
ซ้ายมือก็เป็น ศูนย์การแพทย์ประกันสังคมโรงพยาบาลลาดพร้าวนะฮะ
Thank you.
ข้างๆก็มีฟู้ดแลนด์นะฮะ ใครจะมาหาหมอก็ลงสถานีนี้นะครับ สถานีมหาไทยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครรอญาติหาหมอนะครับ ก็สามารถไปเดินไปซื้อของที่ฟู้ดแลนด์ก็ได้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ฟู้ดแลนด์ก็มีโปรโมชั่นหลายรอบเลยนะฮะ ถ้าใครที่จะไปราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ลงสถานีนี้นะครับ ต่อรถกระป๋อไปได้นะฮะ เข้าซอยมหาไทยไปนะฮะ
สถานีต่อไป
ซอยลาดพร้าว
มหา
122 นะฮะ
Next station มหาไทย
ซอยมหาไทยนะครับตรงบินสู่ถนนรามคำแหงนะฮะ ไม่ใช่แค่สนามกีฬาอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ ไปลงเรือเข้าเมืองไปประตูน้ำหรือว่าโบเบ้ผ่านฟ้าก็นั่งกระป๋อไปได้ลงที่ท่าเรือมหาไทยนะฮะ มันจะมีสะพานข้ามคลองแสนแสบอยู่นะครับ ก่อนที่จะออกสู่ถนนรามคำแหงนะฮะ ไปโรงแรมชาลีน่าหรือว่าไป FBT ซื้ออุปกรณ์การกีฬานะครับ ก็ลงสถานีนี้ได้นะครับ
มหา
แล้วก็นั่งรถกระป๋อเข้าไปนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นสถานีลาดพร้าว 83 แล้วนะครับ ถ้าจะไป Imperial World ลาดพร้าวก็สามารถลงสถานีนี้ได้นะฮะ Imperial World ก็มีการปรับปรุงครั้งใหม่นะฮะ
สถานีต่อไป
นี่นะครับฟู้ดแลนด์นะฮะ
ลาดพร้าว 83 Next station ลาดพร้าว 83 ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions.
ตรงนี้ก็มีสนามฟุตบอลนะครับ Soccer Pro นะฮะ แล้วก็มีร้านอาหารอีสานด้วยนะครับสารคามจิ้มจุ่มมีข้าวผัดปูเมืองทองนะครับ แถวนี้ร้านอาหารของอร่อยก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
ลาดพร้าว 83 ลาดพร้าว 83
ถึงแล้วครับสถานีลาดพร้าว 83 นะฮะ ครับก็ถึงสถานีลาดพร้าว 83 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหน้าก็คือ Imperial World ลาดพร้าวนะฮะ ข้างหน้านู่นก็เป็นถนนเลียบทางด่วนรามอินทราหรือว่าประดิษฐ์มนูธรรมนั่นเองนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ